ครับผมก็สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาพบกัน อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็หายไปหลายวันนะครับผมก็ซุ่มทำ ชุดนี้อยู่ครับผม ก็วันนี้มีไม้อยู่3ชนิดนะครับเป็นไม้เขลงนะครับ2เล่มนี้นะ ก็ไม้ตาลหินนะครับ แล้วก็ไม้ชิงชันนะครับ วันนี้มี6เล่มนะครับ วันนี้วันที่5นะครับเดือนกันยายน ก็ราคาก็ไม่ต้อง ถามกันมากนะครับก็เอาตามนี้เลยนะครับผมตามป้ายราคานะครับตามเลขเลยนะครับผมสนใจแบบไหนเล่มไหนนะครับ ง่ายๆเลยครับผมลายไม้นะครับ1แล้วนะครับ ทรงก็คล้ายๆกันนะครับทรงด้ามนะฮะ ลายไม้นะหัวเหมือนกันนะครับคม 3.5 นิ้วนะครับเหล็กแหนบตีร้อนนะครับผมขวานเจาะครับผม ไม่มีการเชื่อมต่อนะครับเหล็กชิ้นเดียวนะครับเผาร้อนๆแดงๆนะครับแล้วก็ ตอกให้เป็นรูนะครับผมเขาเรียกว่าขวานเจาะนะครับ เหล็กแหนบแท้ 100% ครับผมจะเป็นแหนบรถบรรทุกนะครับแหนบขนาดใหญ่นะ มันถึงจะได้ ความหนาอย่างนี้นะครับ แหนบมันก็จะมีหลายแหนบนะฮะแหนบรถ เล็กรถใหญ่นะครับแล้วแต่ขนาดนะครับ ไม้ตาลก็สวยนะครับ มันก็สวยสวยเหมือนกันเลยครับแล้วแต่จะชอบแบบไหนนะครับ วันนี้มี6เล่มนะครับ ก็ความยาวด้ามโดยประมาณนะครับเฉลี่ยก็14 นิ้วนะครับที่ในแบบที่เขียนไว้นะครับ6เล่มเบอร์1เบอร์2เป็น ไม้เข็งนะครับ เบอร์3นะครับเบอร์3เบอร์4จะเป็นไม้ตาลหินนะครับ ก็เบอร์5เบอร์6จะเป็นไม้ชิงชันนะครับจะติดกระพี้นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูแต่ละเล่มกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ขนาดกันก่อนนะครับ คมนะครับคมกว้างนะ นี่นะครับ 3.5 นิ้วนะครับหรือ9 เซนนะครับ นี่เขาเรียกว่าทรงแก้มนะครับ ทรงแก้มนะครับราคาจะไม่เหมือนกับหนองบัวนะครับหนองบัวทรงธรรมดานะอันนี้รุ่นเดียวกันนะครับ แตกต่างที่ว่าทรงแก้มนะครับถ้าหนองบัวธรรมดาไม่มีแก้มนะครับ ราคาก็ต่างกันนะครับผม ถ้ารุ่นก่อนๆที่เคยลงนะหนองบัวธรรมดามัน650นะครับแต่ตอนนี้มัน750นะครับ มันราคาจะต่างกันนะครับ อย่าเอามาเปรียบรวมโดยรวมกันไม่ได้นะครับ ราคามันต่างนะครับ ทราบแล้วนะครับนี่ขนาดเท่านี้นะครับ9 เซนนะครับ เอาเป็นนิ้ว 3.5 นิ้วนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ เป็นไซส์มาตรฐานนะครับขนาดกลางก็คือ 3.5 นิ้วนะครับความยาวด้ามนะครับผม เอายาวรวมนะครับ ถ้าวัดตัวนี้ไม่วัดแล้วก็เอายาวรวมเลยดีกว่านะครับ ก็36 เซนหรือ ที่ผมทำแบบไว้ก็คือ14 นิ้วนะครับอันนี้ก็นิดๆนะครับ14 นิ้วนิดๆนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับโดยประมาณนะครับ คม 3.5 นิ้วยาวรวมด้ามคือ14 นิ้วนะครับ เล่มนี้ก็เหมือนกันครับ14 นิ้วนะครับนี่ อันนี้คือ ไม้เข็งนะครับ เรามาดูรายละเอียดงานนะครับ เหล็กชิ้นเดียวนะครับ อันนี้ด้ามไม้เข็งนะครับก็มีความแข็งเหนียวนะครับ ก็คือ ตอนแรกผมก็ทำ ทาแลกเกอร์นะครับรู้สึกว่ามันสวยนะสวยแต่ใช้งานจริงมันลื่นนะครับ ใช้งานจริงผมเชื่อเลยครับว่า ทุกท่านนะครับที่ใช้แรงนะฮะมันก็จะมีอาการร้อนร้อนแล้วก็มันเหงื่อมันต้องมีอยู่แล้วนะครับทำงานใช้แรงนะครับ ต้องมีเหงื่อต้องออกตามมืออยู่แล้วนะครับ ก็ใช้งานจริงมันก็ลื่นอ่ะ แต่ทีนี้ผมไม่ทาและแลกเกอร์มันลื่น อันนี้ผมแค่ลงแว็กทาแล้วก็ขัด ให้มันแววๆอย่างเงี้ยนะครับ ทาแว็กไม้นะครับแล้วก็ ขัดแววๆก็ ดึงลายไม้ขึ้นมาได้ก็สวยนะครับ สวยดี ถ้าท่านไหนที่ว่า นานๆได้ใช้ทีนะเอาไปทาแลกเกอร์พ่นแลกเกอร์ก็ได้ นะเอาไว้เก็บสะสมเอาไว้โชว์อย่างเงี้ยนะฮะเก็บไว้นานๆก็พ่นทั้งตัวเลยครับพ่นทั้งเหล็กทั้งไม้นะฮะพ่นแลกเกอร์นะครับ สนิมจะไม่เกาะนะครับแลกเกอร์ก็ ช่วย กันความชื้นนะครับในเนื้อไม้นะครับ ถ้าใช้งานจริงๆนะครับมัน ไม่มีความหมายเลยครับนอกจากความสวยงามนะครับ นี่นะเบอร์1นะครับ750 บาทนะครับทรงแก้มนะครับผม ทรงแก้มขนาดกลางนะครับ ไอชุดก่อนๆเป็นแก้มจิ๋วนะครับ นี่เล่มที่2นะครับเล่มนี้ก็ค่อนข้างว่าลายสวยอยู่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี รอยนะครับรอยแตก นิดๆหน่อยๆนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ไม้เขลงตัวนี้ทุกท่านหลายท่านก็อาจจะเคยใช้มาแล้วนะครับว่ารู้กิตติศักดิ์อยู่มันมีความแข็งและก็เหนียวนะครับเป็นพิเศษเฉพาะตัวนะครับเพราะ ลักษณะของเขาคือ มัน สีอาจจะไม่สวยนะฮะแต่ได้ความแข็งและก็เหนียวนะฮะ ลายก็โอเคอยู่นะครับ ลายอาจจะดูไม่ค่อย จืดถ้าเน้นการใช้งานจริงๆครับผมว่า ดีสุดแล้วนะครับ ก็ไม้ตาลนะครับ นี่เล่มที่3นะครับเบอร์3ไม้ตาลก็แข็งเหมือนกันนะครับ ต้องคนทำถึงจะรู้นะครับคนที่มาเหลาด้ามจะรู้เลย นะครับเหมือนผมทำเนี่ยผมรู้ อันไหนแข็งอันไหนอ่อนนะครับ อันนี้น้ำหนักจะค่อนข้างเบานะแต่แข็งนะครับบอกไว้ก่อนเลย ลายสวยด้วยนะครับผมชอบมากเลย ไม้ตาลนะครับไม่ใช่ว่าไม้ มะพร้าวนะครับ มะพร้าวไม่กล้าเอามาทำด้ามอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันจะ อ่อนกว่านี้นะครับ ตัวนี้ไม้ตาลตาลหินนะครับ ก็จะตอกริมไม้นะครับ ก็ริมทองเหลืองนะครับ ก็ อีพ็อกซี่นะครับที่เข้าหัวขวานกับไม้นะครับ นี่เบอร์3นะครับ750นะครับ เบอร์4นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้ามรูปทรงไข่นะครับ บางท่านก็ ชอบทรงเหลี่ยมนะ แต่ผมก็ทำนานๆทำทีทรงเหลี่ยมโดยเฉพาะตัวผมไม่ชอบนะครับทรงเหลี่ยม เวลาใช้งานจริงมันจะเจ็บมือนะครับเวลาเราสับลงไปมันจะสะท้อนมือนะจะทำให้เจ็บนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบนะครับความถนัดแต่ละท่านนะ สำหรับผมเน้นใช้งานจริงครับ ก็ ใช้งานแล้วไม่เจ็บนะครับ ด้ามยาวกำลังดีนะก็ขนาด เขาเรียกขนาดกลางนะครับขวานขนาดกลางนะครับ ด้าม14 นิ้วกำลังดีนะครับ หรือว่าชอบแบบสั้นๆแบบพกพาง่ายๆหน่อยใช้งานง่ายๆหน่อยไม่หนักมากก็ สามารถสั่งทำสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ12 นิ้ว10 นิ้ว9 นิ้วได้นะแล้วแต่ความสะดวก แล้วก็การใช้งานแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับภารกิจแต่ละท่านไม่เหมือนนะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่มีปลอกหนังนะครับต้องสั่งทำเองนะครับ เพราะมันหลายอย่างครับผมทำให้ไม่ทันครับ อันนี้ด้ามไม้ชิงชันติดกับพีนะครับ เนี่ยนะครับ ไม้ แห้งแล้วนะครับก็ลายสวยอยู่นะฮะ กระพี้ ลายกระพี้ก็สวยเหมือนกันนะ อันนี้เขาเรียกว่าขึ้นเชื้อราก็คือแก่จัดแล้วนะแห้งจนแบบว่า แห้งแล้วนะครับ ขึ้นเชื้อรา ลาก็สวยนะครับมันขึ้นลายมานะฮะ นานๆจะเจอทีนะครับที่ว่ามันขึ้นลาสวยๆมาอย่างนี้นะ อันนี้เบอร์5เบอร์5นี่800นะครับด้ามชิงชันนะครับ ไม้ชิงชันนะครับ นี่เบอร์6นะครับ เบอร์6ก็ชิงชันนะครับมี2เล่มนะครับ ทรงแก้มนะครับราคาตามป้ายนะครับ บางท่านก็ถามว่า ราคากี่บาทผมก็ แปะป้ายไปแล้วนะครับแล้วก็บอกราคาไปด้วยนะครับพูดบอกไปด้วยนะฮะ ถ้ายังไม่ชัดเจนก็โทรมาถามก็ได้ว่าเล่มกี่บาทนะครับผมจะบอก ผมก็ถ่ายรูปไว้ทุกเล่มทุกเล่มนะครับ นะราคาก็ตามนี้นะครับ เล่มไหนนะครับ แคปไว้นะครับ ติดเบอร์ไว้แต่ละเล่มรับรองว่าลายไม่เหมือนกันนะครับว่าเล่มต่อเล่มนะครับ เบอร์6นะครับ800เหมือนกันนะครับก็มี750กับ800นะครับ แคปไว้เลยครับถ้าว่ากลัวว่ามันจะไม่ตรงปกนะฮะ เนี่ยเบอร์1นะครับ ดูเบอร์2เห็นไหม ลายแตกต่างกันนะครับ รับรองว่า ลายไม้แต่ละต้นกับแต่ละด้ามจะไม่เหมือนกันเลยครับ พันเล่มก็จะไม่เหมือนกันเลยครับลายนะครับ เอาสังเกตง่ายๆนะครับ จะไม่เหมือนนะครับ ก็วันนี้มี6เล่มนะครับผมก็ ท่านใดที่สนใจนะครับก็ พิจารณาดูนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ ก็ขวานขนาดกลางก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับสับได้สันใช้ทุบแทนค้อนได้ครับผม ใช้งานได้เยอะนะครับ น้ำหนักก็ประมาณเกือบโลนะครับก็กำลังดีนะครับผม ไม่หนัก ไม่เบานะครับ ก็ขนาดกลางนะครับกำลังดีที่ใช้กันทั่วๆไปนะครับ ก็ใหญ่กว่านี้ก็คือขวานเอาไว้ผ่าฟืนนะครับใช้งานหนักนะฮะแรงเหวี่ยงเยอะๆนะครับโค่นต้นไม้แล้วผ่าฟืนนะครับผม ก็จะมีน้ำหนักขึ้นไปนะครับความยาวด้ามก็ไม่เท่านี้นะเท่านี้มันก็ ขวานใหญ่อย่างว่านะครับมันต้องใช้แรงนะครับ ต้องอาศัยแรงเหวี่ยงนะครับแล้วก็น้ำหนัก นะครับ ก็มีไม้แข็งนะครับ ไม้ตาลนะตาลหินนะฮะ ก็เป็นไม้ชิงชันนะครับ มี3ไม้นะครับวันนี้มี6เล่มนะครับ ก็ ท่านใดผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ไหนๆก็เห็นกันแล้วเนาะ ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ หรือจะกดแชร์กดอันไหนก็ได้ครับสักอันหนึ่งนะฮะให้กำลังใจกันนะครับ ในทำคลิปต่อๆนะครับช่วยกันคอมเมนต์มาก็ได้ครับผิดถูกตรงไหนนะครับไม่ชอบตรงไหนหรือว่าอยากให้ทำยังไงนะครับ หรือจะสั่งทำก็ได้นะหลังไมค์มานะครับทักไลน์มาโทรมานะครับ ด้ามแบบนี้ไม่ชอบหรือว่า มีแบบส่งมาให้ทำได้ฮะความยาวความสั้นความยาวแล้วแต่ แต่ละท่านใช้งานไม่เหมือนชอบไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับก็ ช่องทางติดต่อเดี๋ยวผมทิ้งไว้ที่ ใต้คลิปแล้วก็จะปักหมุดไว้นะครับ ตรงคอมเมนต์นะครับผม ก็ช่องทางติดต่อเหมือนเดิมครับผมเบอร์โทร 098-794-6165 นะครับเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับผม นี่นะจอไว้เลยนะครับแคปเลยนะครับบางท่านไม่ทันนะครับ ก็แคปไว้นะครับแล้วก็ติดต่อมานะครับ ID Line นะครับผมตัว R นะครับเลข9นะครับตัว N นะครับ ตัว Shop นะครับ SHOP นะครับเลข2นะครับไม่ต้องใส่แอดข้างหน้านะครับเพิ่มเพื่อนด้วย ID Line นะครับเข้าไปที่ Line แล้วก็เข้าโปรไฟล์หลักตัวเองนะครับเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อนด้วย ID นะครับ พิมพ์ตัวนี้แค่นี้ R9N Shop 2นะครับไม่ต้องใส่แอด เปิดปั๊บจะเจอรูปโปรไฟล์นะครับเป็นคนบ้าๆมันไม่เห็นหน้าหรอกครับเห็นใส่เสื้อเหลืองขาวนะครับถือขวานงามๆอยู่นะครับ นั่นแหละครับช่องนี้เลยครับ R9N Shop 2นะครับผม ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ คอยส่งกำลังใจให้กันมาโดยตลอดแล้วก็คอยอุดหนุนกันมานะครับ ช่วยกันคอมเมนต์ เข้ามาได้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ด้ามนี่ไม่เกี่ยงนะครับสั่งทำได้นะครับแต่หัวนี่สั่งทำไม่ได้นะครับ ก็ผมจะทำมาเป็นชุดๆอย่างนี้นะครับ ด้ามนี่พอไหวอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไม่รบกวนเวลามากมายครับผม ชุดนี้6เล่มครับผม สนใจเล่มไหนทักมาครับผมวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ